นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยทางคณะปี่พาทย์บรรเลงมหาฤกษ์มหาชัยครับนะครับบรรเลงมหาฤกษ์มหาชัยเพื่อเป็น สิริมงคลครับ ให้กับทางคณะเจ้าภาพนะครับ ตอนนี้ทางคณะปี่พาทย์ก็นะครับบรรเลงนะครับเพลงมหาฤกษ์นะครับมหาชัยเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นะครับในการ ลำถวายนะครับก็คงจะ เสร็จสิ้นนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณสำหรับอาม่านะครับจากทางด้านนะครับห้างเลี่ยงพงด้วยนะครับ ซึ่งท่านได้อุ